เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่น
นับตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 จนถึงวันนี้ เป็นเวลากว่า 3 เดือนแล้ว ที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ได้เข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน ส่งผลให้สถานการณ์โดยรวมของประเทศในด้านการเมือง มีความสงบเรียบร้อย และการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในชาติ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งคสช.ได้ดำเนินการในทุกมิติตามแนวทางขับเคลื่อนประเทศไทย หรือโรดแมพที่วางไว้ คือการเปลี่ยนผ่านโรดแมพจากระยะที่ 1 การแก้ไขปัญหาเร่งด่วน และขับเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดิน ในเรื่องที่ติดขัดและเป็นปัญหา เข้าสู่โรดแมพระยะที่ 2 คือการใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว ทั้งการจัดตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติ การสรรหานายกรัฐมนตรี การยกร่างรัฐธรรมนูญ และการจัดตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติในกรอบเวลา 1 ปี โดยหลังการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว พ.ศ. 2557 เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา คสช.ได้เดินหน้าจัดตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช.จำนวน 200 คน ขึ้นมาใช้อำนาจนิติบัญญัติแทนรัฐสภา ทั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญ การตราพระราชบัญญัติ พระราชกำหนด และกฎหมายอื่นๆ และเมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งประธานและรองประธาน สนช.ได้มีการเรียกประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2558 วงเงิน 2.57 ล้านล้านบาททันที ซึ่งที่ประชุมสนช.ได้มีมติเห็นชอบรับหลักการร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวในวาระแรก พร้อมตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาจำนวน 50 คน โดยกำหนดให้สมาชิกสนช.เสนอแปรยติภายใน 7 วัน และต้องจัดทำรายงานให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 5 กันยายน เพื่อนำเข้าสู่การประชุมวาระ 2 ในวันที่ 17 กันยายนนี้ โดยคาดว่าจะประกาศใช้ได้ในวันที่ 1 ตุลาคม และล่าสุดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่ประชุมสนช.ได้มีมติเป็นเอกฉันท์ 191 เสียง เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคสช.ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ซึ่งถือเป็นขั้นตอนสำคัญของการเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่โรดแมประยะที่ 2 ที่คสช.กำหนด นอกจากการแต่งตั้งสนช.แล้ว คสช.ยังได้เดินหน้าสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ หรือสปช.มาทำหน้าที่ศึกษาและเสนอแนะ เพื่อให้เกิดการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆจำนวน 250 คน โดยหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคสช.เปิดงานเส้นทางการปฏิรูปประเทศเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา กระบวนการสรรหาสมาชิกสปช.ซึ่งมีที่มา2ส่วนก็เริ่มขึ้น ทั้งการสรรหาจากส่วนกลางและแต่ละจังหวัด โดยส่วนกลางได้เปิดโอกาสให้นิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไร เช่นมูลนิธิ องค์กรวิชาชีพต่างๆ และองค์กรของรัฐ เสนอชื่อบุคคลเข้ารับการคัดเลือกเป็นสปช.ต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคมถึง 2 กันยายน จากนั้นกกต.จะส่งบัญชีรายชื่อให้คณะกรรมการสรรหาที่แต่งตั้งโดยคสช.จำนวน 11 คณะ คัดเลือกให้เหลือด้านละ 50 คน รวมเป็น 550 คน ก่อนส่งต่อให้คสช.คัดเลือกให้เหลือ 173 คน ส่วนการสรรหาของแต่ละจังหวัด คณะกรรมการประจำจังหวัดจะเสนอรายชื่อผู้ที่สมควรได้รับการคัดเลือกจังหวัดละ 5 คน รวม 385 คน เพื่อให้คสช.เลือกเหลือจังหวัดละ 1 คน รวม 77 คน และหลังจากคสช.เลือกบุคคลที่สมควรได้รับการแต่งตั้งไม่เกิน 250 คนแล้ว หัวหน้าคสช.จะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม โดยกระบวนการทั้งหมดจะแล้วเสร็จไม่เกินวันที่ 2 ตุลาคมนี้ จากการดำเนินการตามโรดแมปดังกล่าว ส่งผลให้ตัวเลขอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทยในไตรมาสที่ 2 ปี 2557 เพิ่มจากไตรมาสแรกที่ร้อยละ 0.9 และตัวเลข GDP เศรษฐกิจไทยโตขึ้นร้อยละ 0.4 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ขณะที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้สรุปผลสำรวจความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมไทย เดือนกรกฎาคม 2557 จำนวน 1,147 ราย ครอบคลุม 42 กลุ่มอุตสาหกรรมพบว่า ดัชนีความเชื่อมั่นอยู่ที่ระดับ 89.7 ปรับเพิ่มขึ้นจากระดับ 88.4 ในเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นการปรับขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 3 ติดต่อกัน และเป็นค่าดัชนีสูงสุดในรอบ 8 เดือน นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2556 โดยนักวิเคราะห์ทั้งไทยและต่างชาติเห็นตรงกันว่า ปัจจัยหลักที่ทำให้ตัวเลขทางเศรษฐกิจดูดีขึ้น มาจากสถานการณ์ทางการเมืองที่คลี่คลาย และการที่คสช.เดินหน้าตามโรดแมพที่ประกาศไว้ ขณะเดียวกัน เมื่อการจัดทำงบประมาณแผ่นดินบังคับใช้เป็นกฎหมายได้ตามกำหนด และสามารถเบิกจ่ายได้ตั้งแต่เริ่มปีงบประมาณ ก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่น และกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายด้านการลงทุนของภาคเอกชน ทำให้มีการคาดการณ์เศรษฐกิจไทยว่า จะขยายตัวเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 1.5 ถึง 2 ในปีนี้ เป็นร้อยละ 3.5 ถึง 4.5 ในปีหน้า นอกจากการเตรียมความพร้อมเปลี่ยนผ่านโรดแมประยะที่ 1 เข้าสู่ระยะที่ 2 แล้ว การแก้ปัญหาเร่งด่วนและการขับเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดิน ยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง โดย 5 ฝ่ายและ 1 ส่วนงาน ต่างก็เดินหน้าปฏิบัติตามนโยบายที่หัวหน้าคสช.ได้มอบหมายให้ทุกฝ่ายรีบแก้ไขปัญหาที่สะสมมานานให้เกิดผลสัมฤทธิ์และมีประสิทธิภาพสูงสุด ดังนี้ 1. ฝ่ายความมั่นคง ยังคงเดินหน้าสร้างความเข้มแข็งให้กับทุกภาคส่วน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาในอนาคต ซึ่งหลายนโยบายได้บรรลุเป้าหมาย โดยเฉพาะการดูแลและให้บริการประชาชนอย่างทั่วถึง โดยได้ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมได้ในทุกจังหวัดและทุกอำเภอ เพื่อเป็นศูนย์บริการประชาชนแบบเบ็ดเสร็จ ในการรับแจ้งข้อมูลและเรื่องราวร้องทุกข์ รวมทั้งให้คำปรึกษากับประชาชนทั่วประเทศอย่างเท่าเทียมกัน ส่วนการแก้ปัญหาเศรษฐกิจระดับครัวเรือน โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรและผู้มีรายได้น้อย ได้ใช้มาตรการบรรเทาปัญหาค่าครองชีพของประชาชน โดยการกระตุ้นการลงทุนภาครัฐ และการสร้างรายได้ให้กับประชาชน เช่น การลดค่าเช่าที่นา การตรวจสอบพฤติกรรมการทวงหนี้ชาวนา การจัดอบรมเพื่อส่งเสริมการลดต้นทุนการผลิต และการสร้างความเข้าใจระหว่างเกษตรกรกับผู้ค้าปุ๋ยเคมี รวมทั้งยังส่งเสริมโครงการโอท็อปทั้งด้านการบริหารจัดการและการขยายตลาด โดยจัดให้มีกิจกรรมเป็นส่วนรวม เช่น งานโอท็อป 2014 งานโอท็อปภูมิภาค และโครงการศิลปาชีพประทีปไทย โอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมี เป็นต้น ขณะที่การสร้างความปรองดองและความสมานฉันท์ซึ่งถือเป็นเรื่องเร่งด่วน นอกจากจะจัดกิจกรรมสนับสนุนการดำเนินการของศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปแล้ว แต่ละหน่วยงานยังกำหนดแผนงานในส่วนของตนเอง ให้สอดคล้องกับนโยบายดังกล่าว โดยจัดกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เช่น การจัดเวทีการปรึกษาหารือในท้องถิ่น การจัดกิจกรรมการปรองดองสมานฉันท์โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อคืนความสามัคคีในสังคม ซึ่งถือเป็นพลังอำนาจอันแข็งแกร่งของชาติ ส่วนมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อย และจัดระเบียบสังคมต่างๆ รวมไปถึงการดำเนินการกับการกระทำที่ผิดกฎหมาย ทั้งต่อสถาบันสำคัญของชาติ การลักลอบตัดไม้ทำลายป่า และทรัพยากรธรรมชาติ การเล่นการพนัน การติดตามการทวงหนี้ที่ผิดกฎหมาย การทุจริต การแพร่ระบาดของยาเสพติดและอาวุธสงคราม ซึ่งยังคงมีการสานต่องานอย่างจริงจัง ที่เห็นได้ชัดเจนคือ นโยบายด้านยาเสพติดที่ได้ใช้มาตรการป้องกัน ปราบปราม และการบำบัดรักษาตามโครงการ1จังหวัด1อำเภอ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน รวมทั้งการนำผู้เสพเข้ารับการบำบัดรักษาอย่างเป็นระบบ ควบคู่กับการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน ด้วยการจัดให้มีจุดตรวจด้านความมั่นคง และการตรวจค้น เพื่อป้องปรามการก่ออาชญากรรม และควบคุมกิจกรรมเชิงอบายมุข ส่วนการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว ด้วยนโยบายการจัดตั้งศูนย์จดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดชายทะเลนั้น ยังคงมีแรงงานต่างด้าวเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยมีแรงงานต่างด้าวเข้ามาใช้บริการจดทะเบียนแล้วกว่า 800,000 คน 2. ฝ่ายเศรษฐกิจ ยังคงให้ความสำคัญกับการดูแลเรื่องค่าครองชีพและราคาสินค้า โดยตลอดเดือนที่ผ่านมา ได้มีการดำเนินการต่อเนื่องในเรื่องการจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพ กระจายลงสู่ระดับอำเภอรวม 36 ครั้ง สามารถลดค่าครองชีพให้กับประชาชนกว่า 100,000 คน ขณะเดียวกัน ยังให้กระทรวงพาณิชย์จัดงานกระตุ้นเศรษฐกิจและดูแลค่าครองชีพ ภายใต้งานมหกรรม พาณิชย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ คืนความสุขให้ประชาชนที่จังหวัดเชียงใหม่และอุดรธานีในช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากนี้ จะจัดงานดังกล่าวอีก2ครั้งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดนครศรีธรรมราช สำหรับอาหารสำเร็จรูป กระทรวงพาณิชย์และกรุงเทพมหานครได้ร่วมมือกันเปิดโครงการร้านจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จเพื่อคืนความสุขทุกจานให้ประชาชนหรือหนูนิดพาชิม ด้วยการจำหน่ายอาหารราคาไม่เกินจานละ 25-35 บาท เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชน และส่งเสริมร้านจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จให้ดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน รวมทั้งเป็นนกลไกชี้นำให้กับร้านอาหารทั่วไปไม่ให้ปรับราคาเพิ่มขึ้น โดยมีเป้าหมายเชิญชวนร้านเข้าร่วมโครงการในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน 1,000 ร้านค้า ก่อนจะขยายพื้นที่เชิญชวนร้านอาหารให้เข้าร่วมโครงการไปยังจังหวัดหัวเมืองใหญ่เช่นเชียงใหม่สงขลานครราชสีมานครสวรรค์กาญจนบุรีต่อไป นอกจากนี้ ยังได้มีการกำกับดูแลราคาสินค้าให้เกิดความเป็นธรรมอาทิการตรวจสอบราคา การติดป้ายแสดงราคา การกักตุนสินค้า และยังเปิดช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนมาที่สายด่วน 1569 อีกทางหนึ่งด้วย ส่วนการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำคสช.จะไม่ใช้นโยบายแทรกแซงตลาดที่ทำให้เกิดการบิดเบือนราคา แต่จะให้ความสำคัญเรื่องการลดต้นทุนการผลิตควบคู่กับการเพิ่มคุณภาพของผลผลิต และการเพิ่มช่องทางการตลาด โดยในส่วนของข้าว นอกจากการวางแนวทางแก้ปัญหาผลผลิตข้าวในฤดูกาลต่อไปตามแนวทางข้างต้นแล้ว การตรวจสอบปริมาณข้าวคงเหลือของรัฐจากโครงการรับจำนำข้าว รวมทุกโกดัง 1,787 แห่งมีจำนวนข้าวกว่า 18 ล้านตัน สรุปผลที่ตรวจสอบแล้วจำนวน 1,726 แห่งพบว่า เป็นข้าวที่มีสภาพปกติ 1,384 แห่งคิดเป็นร้อยละ 80.1 เป็นข้าวสภาพผิดปกติจำนวน 304 แห่งคิดเป็นร้อยละ 17.6 ส่วนที่เหลือ 38 แห่งคิดเป็นร้อยละ 2.2 ไม่สามารถระบุสภาพข้าวได้ สภาพกระสอบเปื่อยยุ่ยหรือจำหน่ายข้าวแล้ว ซึ่งการตรวจสอบเป็นไปด้วยความโปร่งใสตรงไปตรงมาเพื่อนำผลสรุปเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย ส่วนข้าวที่ผ่านการตรวจสอบแล้วและมีคุณภาพดีจะเริ่มทยอยระบายออกมาให้สอดคล้องกับกลไกตลาด โดยล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ได้เดินทางไปเจรจาซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐกับประเทศจีน มีผลการเจรจาคือ จะมีการส่งมอบข้าวให้กับจีนตามสัญญาเดิมที่เหลือ 900,000 ตัน โดยจะดำเนินการทุกเดือนเดือนละ 80,000 ถึง 100,000 ตันจนถึงเดือนกันยายน 2558 ขณะเดียวกัน จีนยังสนใจสั่งซื้อปลายข้าวเพิ่มเติมจากไทยจำนวน 100,000 ตัน และเปิดโอกาสให้ไทยส่งตัวอย่างข้าวที่ผ่านการตรวจสอบเพื่อให้ทางจีนพิจารณาสั่งซื้อเพิ่มซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยต่อไป สำหรับปัญหาราคาอ้อย คสช.ได้อนุมัติเพิ่มค่าอ้อยฤดูการผลิตปี 2556 ถึงปี 2557 อัตรา 160 บาทต่อตัน เพื่อจ่ายตรงให้ชาวไร่อ้อยที่ส่งผลผลิตเข้าโรงงานน้ำตาลจำนวน 103.67 ล้านตัน ส่งผลให้ชาวไร่อ้อยกว่า 300,000 รายได้รับส่วนแบ่งผลผลิตเพิ่มขึ้น ซึ่งหลังจากนี้จะให้ความสำคัญกับการเร่งพัฒนาอ้อยพันธุ์ดีมีคุณภาพเพื่อเป็นปัจจัยพื้นฐานของการพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายทั้งระบบ ขณะที่กรณีกุ้ง เกิดการระบาดของโรคตายด่วนหรือ EMS ซึ่งทำให้เสียโอกาสในการส่งออกไปยังต่างประเทศ คสช.ได้อนุมัติงบ 96 ล้านบาทให้กรมประมงไปจัดหาพ่อแม่พันธุ์กุ้งจากต่างประเทศที่มีคุณภาพไว้ใช้ภายในประเทศ เน้นการป้องกันเฝ้าระวังโรคกุ้งทะเล และคัดกรองโรค EMS ตลอดจนผลิตจุลินทรีย์เพื่อแจกจ่ายให้ผู้เพาะเลี้ยงกุ้งทะเลให้เพียงพอต่อความต้องการ เพื่อทำให้ผลผลิตกุ้งฟื้นฟูอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนปัญหายางพาราที่คสช.ได้อนุมัติงบกลางกว่า 6,600 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรจำนวน 127,113 ครัวเรือนเป็นเงิน 2,520 บาทต่อไร่ไปแล้วนั้นพบว่า ปัจจุบันได้จ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบและยืนยันสิทธิ์แล้วเกือบ 80,000 ครัวเรือน นอกจากการช่วยเหลือเกษตรกรแล้วคสช.ยังให้ความสำคัญกับการดูแลราคาผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญเช่นยางพาราปาล์มน้ำมันอ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กล้วยไม้ ตลอดจนผลไม้เศรษฐกิจเช่นลำไยลองกองเงาะและมังคุด โดยจะหาแนวทางแก้ปัญหาให้ได้ทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเขตส่งเสริมการเพาะปลูกตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ การลดต้นทุนการผลิต การสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้า การจัดหาตลาดแหล่งใหม่ และการแปรรูปผลผลิตให้มีมูลค่าสูงขึ้น รวมไปถึงการรณรงค์ให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทดแทนปุ๋ยเคมี ซึ่งจากการตรวจสอบร้านค้าและผู้ประกอบการที่จำหน่ายเมล็ดพันธุ์และปุ๋ยประเภทต่างๆกว่า 225 แห่งพบว่า ส่วนใหญ่เกือบ90%ได้การรับรองมาตรฐานส่วนที่เหลือพบว่ามีการปลอมแปลงเมล็ดพันธุ์ต่างชนิดผสมกัน ซึ่งจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปในการแก้ไขปัญหาระยะยาวนั้น หัวหน้าคสช.ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการร่วมจัดทำยุทธศาสตร์สินค้าเกษตรเป็นรายพืชเศรษฐกิจ 4 สินค้า คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังปาล์มน้ำมันและอ้อย ซึ่งมีพลเอกฉัตรชัยสาลีกัญญะ รองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจเป็นประธาน มีหน้าที่สำคัญในเรื่องการขับเคลื่อนสินค้าเกษตรให้เกิดความสมดุลเข้มแข็งและมั่นคง รวมทั้งมีขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการตลาดที่ยั่งยืน อันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศได้ในภาพรวมต่อไป ส่วนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำยังอยู่ในขั้นตอนที่คณะกรรมการกำหนดนโยบายและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำจัดทำแผนบริหารจัดการน้ำในภาพรวมของประเทศ พร้อมรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน เพื่อให้ได้แนวทางแก้ไขปัญหาที่มีความเหมาะสมสอดคล้องครอบคลุมทุกพื้นที่ลุ่มน้ำทั้งในมิติน้ำท่วมน้ำแล้งและคุณภาพของน้ำ ซึ่งกำหนดการทำแผนเสร็จสมบูรณ์ภายในเดือนตุลาคมนี้ และด้วยการที่คสช.ตระหนักถึงงานที่ต้องปฏิบัติอย่างเร่งด่วนในปี 2557 โดยเฉพาะการฟื้นฟูขุดลอกคูคลองต่างๆ คณะกรรมการได้เดินทางไปตรวจความก้าวหน้าโครงการกำจัดผักตบชวาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและโครงการฟื้นฟูแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีเพื่อเน้นย้ำและกำกับดูแลการปฏิบัติงานให้ได้มาตรฐานโปร่งใส และเร่งรัดการดำเนินงานให้แล้วเสร็จทันตามแผนที่กำหนด
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน